สวัสดีครับวันนี้ทรัพย์ฉายาจะมาทำเพลงนี้เพลงหนึ่ง ก็อยากจะบอกว่า ไอ้ส้นตีนนี่แม่ง ใครไปทำอะไร มึงถึงออกมาด่า นักศึกษา แล้วไอ้เงินที่จะแจกชาวบ้านมันเงินจากภาษีของพวกกูนะแทนที่จะเอาเงินมา ไปทำหน้ากาก ทำเหมือนญี่ปุ่นสิ ส่งไปทางไปรษณีย์ ให้พี่น้องประชาชนรับกันทั่วหน้า ไอ้เฮียนี่แม่ง มาอะไรมามึงมาอวยพ่อมึงเหรอไอ้ส้นตีน ไอ้เฮีย โอเคเดี๋ยวดูคลิปมัน
เงินสู้โควิด สิบเก้า สองพัน กินพักเที่ยวอีก หนึ่งพัน รวมเป็น สามพัน พวกชังชาติ พวกแฟลชม็อบ พวกมึงอย่ามาเอาเงินพ่อกูนะเว้ยลุงตู่ พวกมึงไปอยู่กับพ่อน้องฟ้า เอากาวไปด้วยสองฟอง แล้วก็ดม แล้วก็โหยหาอนาคตที่พวกมึงเรียกร้อง พวกมึงอย่ามาเอาเงินพ่อกู
โอเค รู้สึกว่าจะ เยอะ <laughs> ไม่จำเป็น ที่กู มารับเงินจากพ่อมึง ไม่จำเป็น ที่พวกกู จะมารับเงินภาษีจากประชาชน ไอ้โซนตีน อย่ามา มาดามาใส่พวกกู มันใจหรือ ที่พ่อของมึง เอาเงิน ภาษีไปแจกเขา ใครหรือชังชา พ่อมึงหรือว่าพวกกู พฤติกรรม มันบ่งชี้ถึงการกระทำถึงสันดาน นะไอ้ส้นตีน ไม่จำเป็น ที่กู จะมารับเงินจากพ่อมึง ไม่จำเป็น ที่พวกกู จะมารับเงินภาษีจากประชาชน ใครหรือช่างชาติ พ่อมึงหรือว่าพวกกู พฤติกรรม มันบ่งชี้ถึงการกระทำ ถึงสันดาน โคตรพ่อโคตรแม่งมึง โอเค ไอ้สัตว์